สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2559 นะคะ ในส่วนของ Safety Index Future นะคะ S50M16 นะคะ เมื่อวานก็ปิดพุ่งกลับขึ้นมากว่า 18 จุดนะคะ ปิดไปดับไปแถวๆระดับ 890 จุดนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยมองในส่วนของแนวโน้มการเคลื่อนไหวในวันนี้เนี่ยมี โอกาสที่จะ เห็นการพักตัวกลับลงมาเหมือนกันนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยการขยับขึ้นมาแม้ว่าจะเบรกเส้น กรอบ คู่ขนานในส่วนของ trend line นะคะ แต่ว่า ก็ยังมองว่าในส่วนของปัจจัยที่แวดล้อมเนี่ยยังดูมีความผันผวนอยู่นะคะ ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างไร้ทิศทางนะคะ ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะคะ แต่ว่าตัวเลข นำเข้า นะคะเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วน วันนี้เองเนี่ยคิดว่านักลงทุนจับตาดูเรื่องของตัวเลขค้าปลีกในเดือนเมษายนนะคะว่าจะออกมาในทิศทางใดรวมถึงในเรื่องของดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ ก็จะทำให้มีคาดการณ์ในเรื่องของ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงสร้างความผันผวนให้กับตลาดในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าอาจจะมองกันไปว่าน่าจะเป็นหลังเดือนมิถุนายนนะคะ สำหรับราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนนะคะ แต่ก็ยังอยู่ใกล้ๆไฮ ของปีนะคะ ก็น่าจะยังหนุนหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ คิดว่าในช่วงที่ งบน่าจะออกจะหมดแล้วนะคะในเดือนในส่วนของไตรมาส 1นะคะ วันจันทร์ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว มองว่าตลาดอาจจะกลับมามองในเรื่องของภาพเศรษฐกิจโลกที่ยังดูมีความเปราะบางนะคะ แล้วก็ในเรื่องของประมาณการตัวเลข GDP ของไทยในต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าจะปรับลงไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนแกงซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเมื่อวานต่างชาติกลับมาซื้อในฟิวเจอร์ประมาณ 9,000 กว่าสัญญานะคะแล้วก็ขายน้อยลงในหุ้นนะคะต่ำกว่าพันล้านบาทแต่ว่าก็ยังไม่น่าไว้ใจนะคะในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนว่าจะไหลกลับเข้ามาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในเรื่องของภาพรวม ของปัจจัยต่างๆเนี่ยยังดูมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ S50M16 นะคะผันผวนถ้าหากดีดตัวขึ้นคาดยังติดแนวต้านบริเวณ 896 จุดนะคะ หรือว่าถ้าหลุดระดับ 882 จุดลงมาก็น่าจะไหลลงต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ short เดิมเมื่อวานปิดแต่ขาดทุนไปนะคะ วันนี้ให้รอ short S50M16 ที่ 896 นะคะ หรือหลุด 882 จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร 6-8 จุดแต่ขาดทุนเหนือจุดเข้า 4 จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ AAV M16 ที่เปิดไว้ระดับ 5.85 นะคะ ถือรอทำกำไร 6.10 นะคะ ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 5.77 ค่ะ สวัสดีค่ะ